โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน แล้ววันนี้เราอยู่กันในช่อง TNP ธนพัฒน์นะครับผม แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม ดัมมี่แลนด์ นะทุกคน ขอโทษที่หายไปนานนะทุกคน พอดีช่วงนี้ติดสอบนิดหน่อย ติดสอบทั้งอาทิตย์เลยก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปนะทุกคน วันนี้พกทุนมา 50M เราอยากลืมล่ำอ่ะทุกคน เราอยากแบบว่า ไม่รู้ว่ามันจะแตกให้หรือเปล่า แต่อยากได้กำไรอ่ะคลิปเนี้ย ผมก็เลยจะมาเล่น ซุด ถ้าซุดจ่าย อุ้ยแต่ยากว่ะ ยากว่ะ ซุดเนี่ย แต่ก็เล่นซุดนี่แหละ โอ้โห แต่แม่งก็ยากอยู่ดี ไม่เป็นไรทุกคน ถ้าได้ไม่ได้ เดี๋ยวมันก็รู้เองแหละ ในคลิปเนี้ย ถ้าผมจะมาขอบอกนะว่า ถ้าใครอยากให้เล่นเกมอะไรก็ เม้นมาได้นะทุกคน ที่ไม่ใช่สล็อตก็ได้นะ อยากให้เล่นเกมอื่นๆแบบป๊อกเด้ง ยิงปลา ดัมมี่ อะไรพวกเนี้ย แต่ดัมมี่นี่ผมเล่นไม่เป็น ดัมมี่ไพ่แคงก้าวเก ไฮโล ไพ่เท็กซัส อะไรพวกเนี้ยผมเล่นไม่เป็น สลาฟผมเล่นไม่เป็น ไพ่ผสม10เนี่ยผมเล่นเป็นนะทุกคน ก็อยากเล่นอยู่เหมือนกัน แต่ว่าไม่รู้สิ กลัวคลิปมันน่าเบื่อ ชนจรวดนี่ก็น่าเล่นนะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาทำ เดี๋ยวมาเล่นชนจรวดดีกว่า โอเค แต่วันเนี้ย ซุดก่อนเลย ก่อนที่จะไปเริ่มนะทุกคน ก็ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าเกม ดัมมี่แลนด์ เป็นเกมเล่นฟรีนะทุกคน ไม่เกี่ยวกับเว็บพนันนะทุกคน ก็โอ้มันนานเกินไปละ เดี๋ยวทุกคนรอ เปิดคลิปนานเกิน เดี๋ยวทุกคนเบื่อ เข้าเลยดีกว่า นี่ โอ้ยเบ็ด500,000เลยเหรอ ไม่มีให้ซื้อด้วย เอ้ย มีกิจกรรมซื้อเปล่าวะ ขออีกแป๊บหนึ่งนะทุกคน ผมขอดูก่อน ผมเพิ่งเข้าเลยเนี่ย ผมไม่ว่างจริง ไม่ได้เข้านานมาก โอเค ไม่มี ไป เบ็ด500,000 100หมุน เข้าก็เข้า ไม่เข้าก็ลา แค่นั้นแหละ โอเค ขอไหลๆหน่อยเพื่อน คูณ4ด้วย ปึ่ม 500,000 พอดีเป๊ะเลยอ่ะ มันจ่ายยากนะทุกคนแบบว่า มันแบบว่ามัน ยังไงวะมันเสกตัวคูณออกมา ฟรีโอ้โห ขาดตัวเดียว สวย โอ้โหไม่ไหลหน่อยตัวคูณก็ไม่มา มีตัวคูณก็ไม่จ่าย เหลือ42 ล้านแล้วเนี่ย โอ้จ่ายทีละแสนทีละแสนดูผมกดเบ็ดอะไร ซูด วันนี้ผมไม่ได้อยากมาหัวร้อนนะ ซูด2หมุนนี่ก็1 ล้านแล้วนะ เนี่ย มันก็เป็นซะแบบเนี้ย ใครมันจะอยากเล่นวะ จริงป่ะทุกคนโอ้โห ลงมาตึ้งๆ สีเขียวโอ้โหถ้วยเขียว หุยสวย แต่มันก็แค่2 ล้านอ่ะ หุยสวย ดอกนี้สวยแล้วครับ5 ล้าน เจเตอร์มึงล็อกแค่3ตัวหรือไงวะ ตัวคูณ สวยครับ แม่งก็แค่250,000อุ้ยมีคนแตกเหนียวมา100 กว่าล้าน โอเค น้อย750,000น้อยไปน้อยไป ตัวคูณหายไปไหนอ่ะ โอ้โห นี่ผมกดเบ็ด500,000นะเนี่ย ฟรีเกมลงได้ละ มันนานเกินไปละ ล้าน ตัวคูณ ตัวคูณเอ้าตัวคูณหายไปไหนอ่ะ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย ไม่เอา เอาดีๆ เอาดีๆ ไม่ทำอย่างนี้นะ ลงมา โอ้ อะไรอ่ะ โอ้ อยากได้อ่ะ แม่งมีตัวคูณมันก็จ่ายน้อยหน่อยไม่เคยจะไหลเลย น้อยใจจริงๆนะเนี่ย โอ้ย โอ้โห เขียวสวยครับ อะไรต่อมองไม่ทันแล้วเนี่ยตาลาย ฟรีเกมตอนเนี้ยอ้าวไอ้เหี้ยหมดแล้วเหรอ100หมุน คูณ25คูณ25ไหลอีกไหลอีกสวย ขออีก โอ้โห14 ล้านบิ๊กวินมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วดอกแรก ตอนเนี้ย ลุ้น free game อยากได้ free game มากเลยถ้ามานี่โคตรดีเลยอะทุกคน คูณ10ขอหลายๆ free game ได้ไหม ทีเดียว แค่ทีเดียวเลย ตัวคูณมาก่อนตอนเนี้ย ตัวคูณไปไหน10หมุนไป500,000แล้ว เอายังไง ตัวคูณมาเปล่า ตัวคูณอยู่ไหนแล้ววะ ตัวคูณ มีตัวคูณแต่ก็ไม่จ่าย เฮ้ย อะไรขี้งกเกิน400,000แล้วยังไงต่อ พี่เอาดีๆ เอาดีๆ ไม่เล่นนะเนี่ย โอ้โห ยับอะ จริง ทำไมมันยับจังวะ วิ เอาดีๆ เฮ้ยอะไรวะ ตัวคูณหายไปไหนอ่ะ สุดมึงเล่นตลกปะเนี่ย เหี้ย เนี่ย อะไรวะ เบื่อวะ แม่ เหี้ยเสือกมา มึงมาตอนเบ็ดแสน เนี่ยมาก็ไม่จ่าย เหลือ6หมุนแล้ว ไงต่อ สวย แค่เนี้ย ตัวคูณลงมา โอเคเอาแค่นี้ก็ได้วะ พอละ เบื่อ ไปไกลตีน โอเคทุกคนมาดูโค้ดกันดีกว่าผมลืมบอกเลยว่ามีโค้ดแจกเอ้ยจะกดไปไหนหรอ เนี่ย นี่นะทุกคนอ้าวหายไปไหนวะ นี่นะทุกคน โค้ดเราวันนี้ 4JEWKJSSL อ่ะ SL นะทุกคน กดเลย ผมเครียดว่ะ แหม โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับทุกคน ก็ผมขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ